เออกลับไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่า นักร้องเยอะจริงๆอย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย
โอ้สงสารหน่อยเถอะครับ
ก็สงสารแต่ว่ามันเอามาอยู่ด้วยกันไม่ได้
นี่จะรับไม่รับ
ไหนลองร้องเพลงให้ฟังดิ
น่า
ลองร้องดิ
เอาเพลงอะไรเนี่ย
เพลงที่ร้องได้ คนฟังอ่ะ
จะได้หรือเปล่า
ลองสิลองสิลองสิ
มองท้องนาเมื่อครานาเกี่ยว
ลองไปลองไป
โดดเดี่ยวเปลี่ยวสวงเฝ้าคิดถึงร่วงนี่คุณทนฟังหน่อยสิครับ
ก็ฟังอยู่แต่ว่าจะไปหยิบน้ำกินหน่อยก็ร้องไปสิหูฉันไม่ได้รับได้แค่นี้เนี่ยนะเอ๊ะเรื่องมากเออ
แหมต้องจะดังนี่เหลือเกินนะ
นี่แม่ทุมดูดิเนี่ยโอ้ไล่ก็ไม่ไปอ้าวร้องร้อง
เด็ดเปลี่ยวสวงเฝ้าคิดถึงรวงพุ่มพวงกวนพี่
อ้าว ฮะ
ฉันว่าเสียงเขาดีนะ
อืมก็ว่างั้นแหละ
เคยได้จับเขี
เออ ในเมื่อเสียงดีอย่างนี้ก็รับไว้สิ
ยวเกี่ยวข้าวกับเจ้าทุกป
อุ้ย นักร้องเราเต็มบ้านนะแม่ทุม
ีแต่มาบัดนี
โอ้เอออีกสักคนไม่เห็นจะเป็นอะไรไปเลยนี่คุณนี่
้
ไม่ได้ไม่ได้
น่าสงสารในชีวิตเขาบัดซบตาย
ไม่มีเจ้าเหมือนดังเคย
ก็นักร้องเราเต็มบ้านนอนนี่แทบจะตายกันอยู่แล้ว
เนี่ย จะฟังหรือเปล่า
เขา ฮะ
จบแล้ว
จบแล้วก็ยืนรอก่อนจบแล้วกลับบ้านไปเลยไป
ละคร ชีวิต เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิดิเอ๊ะคุณนี่
แม่ทุมกับแม่
ไม่ได้ฉันบอกให้รับรับเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นหย่ากัน เลือกเอา ไปอ่ะ ต้องให้ขึ้นเสียง เอาหายไปไหนแล้วน่ะตอนนั้นน่ะ
อ้าวดีจะมารับซะหน่อยไม่อยู่แล้ว ดูที่มีวิชาตัวเบาหายตัวด้วย ไอ้ฉันน่าจะไม่รับหรอก
ครับ
แต่ว่าเมียฉันเนี่ยแม่ปทุมทิพย์เนี่ยเขาสงสาร
ว่าไง โอ้
เขารับ ไปเอาเสื้อผ้ามานอนกับเขา
เฮ้ย ฉันรับเข้าทำงาน
อ๋อ
ไม่ใช่รับมาเป็นผัว
อ่าเอาไปไปไปเก็บเสื้อผ้ามา
อ่ะพี่หมาน
ทำไม
มาช้าวันนี้ ไปเก็บแชร์มา ดีนะยังทันนะไอ้สองมือสุดท้ายเกือบหนี เอ้า นี่ใครอ่ะ
นักร้องใหม่มาสมัคร
นี่ใครอ่ะชื่ออะไรชื่ออะไร ชื่ออะไรครับ
ยังไม่ ชื่ออะไรชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไร
ชื่อจอร์จ
โอ
โอ้
้
โอ้ยจะมาสมัครนักร้องชื่อจอชื่อจริงอ่ะ
ชื่อจริงอ่ะชื่อจริง ชื่อจริงชื่ออะไรโอ้ดูแต่ชื่อ
ยัง
ชื่อจริงชื่ออะไร ตกลงชื่อจริงชื่อจริงชื่ออะไร
ชื่ออ่ะชื่ออะไร
ชื่อกมลฮะ
โอ
กมล้
กมล
ทั้งชื่อเล่นชื่อจริง
การที่ ชื่อเล่นชื่อจอร์จอีกก็ไม่ดี
อืม
โงเห้งการจะเป็นนักร้องเนี่ยการเป็นการตั้งชื่อเนี่ยมันต้องดูฮวงซุย
อืม
ห่วงห่วงจุ้ยห่วงจุ้ย
ห่วงจุ้ย
เออ
นี่ชักเวียนหัวแล้วเนี่ย
อักษรเนี่ย
มันอยู่กับห่วงซุยมันเลยพูดผิด
เนี่ยพี่หมานถ้าจะรับเขาไว้เป็นนักร้องเนี่ยต้องตั้งชื่อไว้อย่างอย่างอย่างผมเนี่ย
อ่า
ที่ได้ดิบได้ดีได้มีชื่อเสียงโด่งดังนี่ก็ ชื่อแบบการะเวกเสียงทอง
ใครตั้งให้
พี่หมานไงชื่อแบบนกนกนกการะเวก เสียงทองถ้าอย่างนี้ก็ ตั้งให้เขาถ้ารับเขาไว้แล้วก็ตั้งให้เขาแบบนกนกนี่
เป็นนก
ของผมกาขึ้นต้นในกา
กาลาเวกใช่ไหม
การะเวก
กาลาเวกเสียงทองอ้าวแกเป็นอีแรงเสียงเงิน
ทำไมดวงผมจะอาภัพอยู่เรื่อยเลย
อ่ามันจะได้ไม่ไปซ้ำกันไง ก็ก็แกอะไรนะ
การะเวก
เสียงทองอีแรงเสียงเงินอีแรงมันไม่ไม่มันอัปมงคลนะ
อีแรงมันกินมาเน่าพี่หมาน
เออ
เอ
กาลาเวกเสียงทองนกเอี้ยงเสียงระฆัง ไม่ดีไว้
ไม่ได้นกเอี้ยงไม่ได้
ไก่ฟ้าพญาแลไม่ได้ กาลาเวก
การะเวก
กากา
ก
กาวาวกาวาวเออมันมีไอ้นี่กาดำนี่หว่ากาลาเวกนี่ต้องเป็นกาวาวดิกาวาว
กาวาว
กาวาวกาวาว
เอาแล้วละละฉันตัดสินให้ กาเหว่าดีที่สุด
กาวาวดีที่สุดนะ
เออไม่ต้องกาดำกาแดงอะไรทั้งสิ้น
กาวาวเสียงทองแล้วกันนะ
จะแล้วแต่กาเหว่านามสกุลอะไรก็ว่ามา
ตามใจแม่ทุมแม่ทุมจะเอาไงฉันก็เอาอย่างนั้น
ครับไม่รู้เรื่องหย่ากันเลยนะ
จ้า
นี่พี่หมาน
จ้า
นี่พี่การะเวกเหรอ
การะเวก
นี่การะเวก
เอ๊ะตัวจริงก็ไม่ใช่อย่างนี้นะ ผม
อันนั้นอันนั้นน่ะอันนี้วังเวงอ่ะเรา
เราไม่วังเวง อันนั้นแต่ที่เคยเห็นเห็นตัวเป็น
อันนี้
อันนี้อันนี้ตอนตาย
ตั้งชื่อยัง
กา
ผมจะไปส่งแชร์เยอะ
อ่ะตกลง รับเขาไว้แล้ว
ผมกาการะเวกเสียงทอง
การะเวกเสียงทองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ครับ
ชื่อของเธอก็คือ กาเหว่าเสียงทอง
ในที่สุดครับไอ้จอร์จหรือนายกมลวรรณภาหุนก็ได้เป็นนักร้องสมใจแต่รู้สึกว่าเจ้ากระว่าวตัวนี้จะเป็นนกอาภัพครับได้เป็นนักร้องในวงแต่ไม่ได้อัดแผ่นเสียงมีผลงานเป็นของตนเองกระทั่งได้มาพบคนคนหนึ่งแล้วก็มาได้เพลงเพลงหนึ่งชื่อกระว่าวเสียงทองจึงโด่งดังเป็นที่รู้จัก คนคนนั้นคือใครและบทเพลงนั้นคือเพลงอะไร
คุณผู้ชมครับวันนี้ถึงเวลาที่จะพาคุณผู้ชมนะครับไปเที่ยวต่างจังหวัดพักผ่อนอากาศกำลังสบายสบายเนาะ
ตอนนี้
นะครับ
ฮะกำลังเข้าสู่หน้า
ฤดูหนาว
ฤดูหนาวหนาวโอ้สะท้อน หนาวสวงหนาวสวง
ชอบกวนจริงๆไปจังหวัดระยองดีกว่า
ไประยองฮิ
น่าถูกต้อง
นู่นเลยไปตะวันออกเลย
ถูกต้อง
ไปพบกับนักร้องที่มีลูกคอเนี่ย
เป็นยังไงลูกคอ
โอ้โห
เอาในโชว์หน่อยดิ
กี่ชั้นผมก็บอกไม่ถูกว่าลูกคอกี่ชั้น
แบบไหน
แต่รุ่งนี่เคยใช้แนวเสียงของพี่เขาเนี่ย
โอ้
ร้องหากินมาก่อนสมัยอยู่คาเฟ่
เออเออ
ขอลาแล้วนะ เมรีเอ ร้องไป ลูกคอแกยาวมากครับ
ที่พูดนี้หมายถึงทศพลหิมพานต์นะสิ
ทศพล หิมพานต์ครับ
โอ้
มาในบทเพลง อะไรเมรีครับเชิญชมครับ ขอบคุณครับ
โซ เรียน นะเมื่อยามค่ำพระรถต้องจำจากเมรี ดู เจ้าหล่อนเออกำลังนอนหลับโอ้ว่าโอ้งามซับ แม่มารสีแม่ชื่นใจเอ้ยเน แม่ชื่นใจเอ้ยชื่นใจพี่นับตั้งแต่นี้ จะตรอมตรมเสียดายแต่แก้ม เสียดายแต่เกตเสียดายแล้วก็กลันแต่เนตรแม่บุญสมมาเสียดายแต่ก่อน ที่กลึงกลลมมาผัวเคยได้ชมมาอนงนางเสียดายแต่แก้มเอาที่เคยแย้มเคยยิ้ม และดูพราวพริม มาดังเดือนสามเสียดายรูปทรงเนอนงนางบันเอวหล่อนบาง ช่างสมบูรณ์เสียดายประทุมเอ๋ยที่ตูมตั้งผัวเคยได้อัง แอบอกอุ่นนะเสียดายเนื้อนิ่มเอ๋ยไปเหมือนปุ๋ยนุ่นผัวเคยได้อุ่น แอบอกอิงเสียดายแต่ก่อนที่เคยอ่อนระทดที่เคยกอดกับพระรถให้นอนนิ่งนิ่งเสียดายเนื้อเย็น ช่างเย็นเนื้อจริงๆแม่เนื้อน้องเย็นยิ่ง นะว่าคงคา ไม่ยามพระเคยผัวเคยได้ห่มนะผู้สิทธิ์เคยได้แนบสนิท นะให้นิทรา ไม่ยามกลางคืนนะเจ้าจะตื่นขึ้นมาพี่เคยกอดเคยคว้า ไว้กับสวง ถ้าน้องรู้เออว่าพี่นี้ โคเมรี คงน้ำตาร่วง ไม่ยามจะไกล แต่ใจ ยังห่วงเออสะท้อนในสวงนะหัวใจพี่ขอลาแล้วนะ เมรีเออ ขอลาแล้วนะ เมรีเอ้ยเราว่าต้องจากนะก็เลยในชาตินี้ไม่มีวันใหม่ก็จะมาให้เมรีจากกันวันนี้นะเราต้องจาก กันเลย
ย้อนกันสักนิดหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราได้ชมเกร็ดชีวิตของกาเหว่าเสียงทองนะครับก็พอที่จะได้เห็นเขาลางนะครับว่าอะไรคืออะไรเส้นทางชีวิตของเขานะครับถ้าจะพูดกันอย่างตรงไปตรงมาก็บอกว่าถ้าไม่มีผู้หญิงที่ชื่อประทุมทิพย์บัวตมะ
อืม
อาจจะไม่มีคนชื่อกาเหว่าเสียงทองในวงการเพลง
ครับ
จริงไหม
ขนาดนั้นเลยเหรอครับพ่อ
ขนาดนั้นเรื่องจริง
โอ้โหแสดงเป็นผู้ที่มีพระคุณ
นะครับ เป็นผู้มีพระคุณสูงสุดคนหนึ่ง
ครับ
สมานมิตรเกิดกำแพงนะครับคู่ชีวิตของประทุมทิพย์บัวตมะไปเกี่ยวพันอย่างไรกับกาเหว่าเสียงทอง และกาเหว่านั้นเป็นนักร้องประจำวงสมานมิตรเกิดกำแพงนานสักแค่ไหนต้องติดตามกันในวันพรุ่งนี้
อืม ครับผมพรุ่งนี้นะครับเราก็จะไปทราบที่มาที่ไป
อืม
ของเพลง หนุ่มเรือนแพ นะครับ
ใช่
ว่าทำให้อากาวาเสียงทองเนี่ยโด่งดังขึ้นมา
อื
นะครับเป็นยังไงถึงทำให้โด่งดังขึ้นมาด้วยบทเพลงนี้
ม ใช่แล้ว
นะครับช่วงนี้ครับเวลาหมดหมดเวลาครับพวกเราทุกคนลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
หลายปีผ่านมา อยากเป็นนัก